โดโด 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 อิ่มยัง โดโด โดโดครับ โดโดครับ ยูริ เล่นน้ำแล้วดิ ฮะ เล่นน้ำเนี่ยร้อนร้อน ยูริ ยูริ เดี๋ยวชะอุ่ม โดโด โดโด ทำไร นี่เล่นน้ำกันใหญ่เลยนี่เพิ่งตัวเปียกเลยเนี่ย โอ้โห อากาศร้อนเหรอ กินข้าวกันเลยกินข้าว
มันพับได้ด้วย ก็ต่อแบบนี้
เนี่ย ทำอะไรกันเนี่ย โอ้โห เล่นน้ำ กินข้าวกันเลย โดโด ทำอะไร ทำอะไร
500 บาท
พวกนี้นี่โอ้ อ้าวชาชา ชาชา ชาโค อ๋อนอนทูโทนทูโทน ทูโทน ชานมดันตายไปแล้วเสียดาย สีขาว
ไฟ มาเลย ระวังติดชามนะคะ ไปมาเลย
ไหนดูดิอาหารหมดยัง อาหารยังไม่หมด
เอออยา
อ้าว
ช้อนเอามาจาก
ไหนเมียไปไหนอ่ะเมีย ออกไข่อีกแล้วมั้งน่ะ เข้ารังอีกแล้วมั้งอ่ะ ฮะไหนดูดิ อ๋อเฝ้าเมียอยู่เมียกกไข่ อ๋อเมียกกไข่อยู่ โอเค ทูโทนเลยอยู่ตัวเดียวเลย เออ
มันออกเอง ไม่ได้หลายทาง
ชาชาชาโคอ่ะโตแล้วตัวใหญ่นะ